กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีค่ะในชั่วโมงนี้ยังอยู่กับ DJ Pammarin คนนี้เช่นเคยกับเพลงเพราะๆนะคะแหมเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวกับบรรยากาศฝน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 นะคะชุ่มฉ่ำเลยนะคะฟังเพลงสบายๆด้วยกันกับ DJ Pammarin คนนี้ได้เลยศูนย์ สี่ สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้าค่ะศูนย์ สี่ สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้าทักทายทาง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะพิมพ์ศูนย์หกเป็นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สี่ สอง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ นะคะในรหัส สี่ สอง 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 นะคะเพิ่มเติมเพลงเพราะๆของ New and Jill เข้ามาหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียวนะคะในรหัสหนึ่งสองห้าสี่นะคะ Request ขนมจีนเข้ามาทำใจไม่ได้ค่ะและแม่ตอนนี้เลย เปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกตอกย้ำเข้าไปคุณผู้ฟังเอ้ยนะคะกับเพลงเพราะๆของจีนกษิดิศนั่นเองค่ะ New single ใหม่ล่าสุดกับเพลงที่มีชื่อว่าแค่อยากจะขอและข่าวดีสดๆเลยตอนนี้นะคะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแพมสวัสดีค่ะ เจ เอ็น Radio Channel สกลนคร
สวัสดี Channel สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ ชีวิตยุ่งเหยิงนิดหน่อยแต่ก็โอเคค่ะ
รู้สึกว่าแบบถึงแม้ยุ่งเหยิงแต่ก็บอกว่าเป๊ะเวอร์ตลอดเลยอ่ะ
อ๋อไม่หรอกบางวันค่ะบางวันก็สบายสบายบ้างอะไรบ้าง
โอ้ อืมเนาะบรรยากาศที่กรุงเทพเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ฟ้าโปร่งมากเลยค่ะ
เนาะเอาจากที่นี่
ร้อนเหมือนเดิม
เอาจากที่นี่ไปบ้างไหม
เอ่อแล้วก็เหมือนเย็นๆก็จะแบบมีมืดครึ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตกตกฝนตกเป็นบางพื้นที่ค่ะ
อืมเนาะแต่ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
อืม เช่นกันค่ะที่สกลนครนะคะ
โอ้มาเลยค่ะฟ้าพายุมาทุกรูปแบบเลยค่ะ
โอ้ God
เออสุดยอดของสุดยอดค่ะ
ขอดูแลกันดีๆแล้วกันช่วยกันฝนอะไรนู่นนี่โอ้โห
ค่ะ ค่ะ ค่ะป้องกันสุดสุดเหวี่ยงเลยค่ะอ่ะ มาถึงเพลงเพราะๆนะคะบอกว่าเปิดแล้วเปิดอีกอย่างที่บอกไว้นะคุณผู้ฟังค่ะตอนนี้พี่จีนกษิดิศก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะอยากให้พี่จีนนะคะทักทายชาวสกลนครอีกนิดนึง
ครับ ค่ะสวัสดีค่ะพี่จีนกษิดิศนะคะวันนี้มา ปล่อยซิงเกิลมาพูดคุยกันเรื่องซิงเกิลใหม่นะคะชื่อเพลงว่าแค่อยากจะขอจุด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 
ค่ะ
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ก็ทำเพลงนี้เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนออกมาเต้นรำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่อย่างที่เคยเขียนไว้นี่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าทายสิคะว่าในคืนนี้ จีนกษิดิศอยากจะทำอะไรนี
อ่าฮะ
่ มีกอไก่กอดขอไข่เต้นรามคอควายจุดๆๆนะแล้วงองูถูกทุกข้อน่ะเออ อยากจะ
จริงๆแล้วเป็นคนถูกทุกข้อจริงๆค่ะ
ใช่นะ อ่านะคะมาพูดถึงเพลงเพราะๆนะคะมีความหมายดีๆนะคะเพลงนี้แค่อยากจะขออย่างที่บอกไว้นะคะ
ค่ะ
บ่งบอกยังไงบ้างเอ่ยอยากให้คุณผู้ฟังแบบสนุกสนานเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ยคะเพลงนี้
ใช่ใช่คือจริงๆแล้วมันถ้าอ่านเนื้ออย่างเดียวอาจจะคิดว่าเป็นเพลงเศร้านะคะแต่ว่า
ใช่ใช่
แต่พอมาฟังแล้ว คือมันไม่ได้เศร้าเลยเป็นเป็นเพลงเหมือนกับว่า ยังไงอะเราเวลาเราเราเจอคนที่เราหลงรักหรือว่าเราอาจจะเคยรักกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วแต่เราก็ทำอะไรไปมากเกินไปไม่ได้จนคือเราก็แค่อยากจะขอเต้นรำเขาแค่นั้นมันก็พอแล้วสำหรับคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เนาะรู้สึก
ก็คือใช่มันก็เกิดขึ้นจริงบ่อยๆเนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่นี่เข้าข้างสุดๆเลยทีเดียวนะเนี่ยเนาะ <laughs> นะแล้วเหมือนเพลงครั้งก่อนหรือเปล่ารักสนุกที่ผ่านพ้นไป
ใช่
อ่าแบบ
ค่ะ ก็ ซิงเกิลก่อนเป็นเก็บคำว่ารัก
ใช
เก็บคำว่ารักก็จะเป็นแนวแบบว่านั่นแหละเจอกันก็ทำอะไรกันก็ไม่ได้
่
<laughs> ก็เลยเก็บคำว่ารักไปก่อน
ใช่ อืม
แต่ว่าอันนี้เหมือนแบบว่า ไม่ไหวละจะไม่เก็บละฉันอยากจะขอเต้นกับเธอ
นี่เป็นไงล่ะ
แค่นี้ ก็พอเออ
นะเอาเป็นว่าแบบดูใน เอ็ม วี แล้วแบบสีสันแบบสุดๆเลยทีเดียวนะคะเต็มอิ่มมากเลยในกับ เอ็ม วี นี้ด้วยนะคะ
ใช่
รู้สึกว่า
เอ็ม วีน่ารักมากค่ะได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องๆในวงการ
อ
ทุกแขนงเลยืมาช่วยกันสร้างสรรค์ให้แบบ
ม
เป็น เอ็ม วี ที่ดูแล้ว ด้วยด้วยตัวส่วนตัวเองดูแล้วก็ยังไม่เบื่อเลยค่ะอาจจะอาจจะเบื่อเสียงตัวเองนิดหน่อย
อืม รู้สึกว่า เอ็ม วี นี้เพิ่งปล่อยออกมาใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เพลง M เอ่อ เอ็ม วี นี้เพิ่งปล่อยออกมาใช่ไหมเอ่ย
เมื่อประมาณสี่ห้าวันที่แล้วเองอะค่ะใช่
อืมกระแสตอบรับเพลงนี้เป็นไงบ้างคะเพลงนี้
เลยอยากให้คนดูเยอะ ก็ถือว่า ดีดีมากๆนะคะเพราะว่าคือจริงๆแล้ว ด้วยความที่เราเป็นค่ายเลยแล้วก็ไม่ไม่มีกำลังทุนอะไรที่จะโปรโมทในขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีคนสนใจเข้ามาดูเยอะมากภายในเวลาแบบ
อือฮึ ค่ะ
ประมาณวันละหมื่นคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy แล้วค่ะก็คือแบบว้าว
อืม ใช่ นี่
แล้วก็จริงๆแล้วอยากให้ดูมากเพราะว่ามีมีคนที่หลายคนอาจจะอาจจะชอบอยู่เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนายแบบนางแบบอย่างเงี้ย
ใช
ก็อยู่ในอยู่ในในเพลงนี้หมดเลย
่ อื
เหมือนเป็นเป็นเอ็ม
ม
วี แฟชั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ถึงว่าเราแบบว่า นักแสดงนะคะมาร่วมแล้วก็โปรโมทเต็มที่เลยทีเดียวแบบว่า
ใช
ฟัง่แล้วแบบเออมันสนุกเนาะ มันร่วมหลากหลายอืมดูแล้วแบบคึกคืนมากเลยนะคะเพลงนี้อยากจะเหมือนแบบว่า
ถูกต้อง
ถึงแบบว่าเพลงถึงว่าเนื้อหามันจะเศร้าแต่ว่าดนตรีทำให้มันกลบความเศร้าตรงนั้นไปด้วยเลย
ใช่แล้ว
อืมนะอันนี้ได้ได้ความหมายสุดๆเลย
เพราะฉันก็แค่ ก็แค่อยากจะขอแค่นั้นเอง
ใช่ไหมดนตรีแนวนี้เป็นดน
ไม่อยากให้เธอรู้
ใช่ดนตรีนี้เป็นแนวดนตรียังไงบ้างเอ่ยแบบว่าแบบ
ก็ยังเป็นยืนพื้นเป็นเพลงเต้นรำจากยุค แปดสิบ นะคะแล้วก็ใส่
อื ม
ใส่จังหวะปัจจุบันเข้าไปแล้วก็บวกบวกผสมกันเข้าไปมีเครื่องเป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฟังแล้วมันจะมีความ
อืม
ความรื่นเริงและความแบบว่าเฉลิมฉลองอยู่ในเพลงนี้ด้วยเหมือนน่าจะเหมาะกับการไปเปิดแบบ ปาร์ตี้ วันปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามีความรู้สึกเลยนะ
อืมนะ
โอ้เหมาะนะเวลาเข้าดาวอะไรอย่างเงี้ย
อืมเนาะหรือว่าแบบสังสรรค์อะไรอย่างนี้ก็ดูแบบเฮฮามากๆเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ฟังค่ะ
ใช่ ให้บรรยากาศมันถ้าเป็นเกิดเป็นแบบฝั่งอเมริกันที่พี่ว่าน่าจะให้บรรยากาศเหมือนแบบ prom night อะไรอย่างเงี้ยโอ้
อืม
ที่คนได้แต่งตัวสวยๆแล้ว
นะ
เฮ้ยหลงแบบเด็กนักเรียนหลงรักกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออน่ารัก
ใช่ ใช่ อืมดูน่ารักมากเลยนะคะเพลงนี้ก็แบบว่าฟังแล้วมัน ไม่เศร้าอ่ะฟังมาเมื่อมันไม่งั้นก็ไม่เศร้านะคุณผู้ฟังค่ะอันนี้ต้องยอมรับเลย
จริงๆก็ไม่เศร้าหรอกค่ะโอ้นอกจากคนที่เศร้ากันฟังอาจจะเศร้า
มันไม่เศร้า <laughs> เนอะอย่างอย่างอย่างก่อนทางเพลงแบบรักสนุกนะอย่างรักสนุกเนื้อหามันก็เหมือนจะแบบว่าอืมเราเข้าไปหาไม่ได้แต่แต่ดนตรีมันทำให้เราแบบ ช่างเถอะไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืมนะคะเพลงนี้แบบ ขอให้แบบว่า ทะลุเลยละกันนะยอดทะลุมากขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวเนาะโอ้เป็นกำลัง
ขอบคุณมากค่ะแพม ก็หวังว่าจะอย่างนั้นจริงๆก็อยากให้คนได้ฟังเพราะว่าจริงๆในบ้านเรามันก็อาจจะยังไม่มีเพลงแนวนี้เกิดขึ้นมากนักอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยทำให้เป็นแบบทางเลือกออกมาเผื่อคนจะ อาจจะอยากฟังอะไรเป็นใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม มีน้อยนะคะที่จะออกแนวแบบ ทำแบบนี้ได้นี่นะคะนี่เอาแหวกแนวให้คุณผู้ฟังได้แบบเออมีอะไรแปลกใหม่ไม่ใช่แบบฟังแบบซ้ำๆซ้ำๆมันก็น่าเบื่อเนาะในชีวิตเราเนาะ
นี่ ใช่ใช่เพราะมันจริงๆแล้วแบบ
ให้แบบว่าให้มันมีสีสันบ้างนะอืม
นักดนตรีไทยมีเยอะมากนะคะและที่แบบว่าแล้วเขาทำเพลงออกมาดีมากทำเพลงเพราะๆมาเยอะมากแต่บางทีเขาไม่มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีแบบว่า มีแพลตฟอร์มให้เขาได้ได้แบบมาปล่อยเพลงอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยพี่ว่า
อืมค่ะ มีอัลบั้มเต็มไหมหรือว่าจะปล่อยทีละเพลงทีละเพลงไป
มีค่ะ
นี่ปล่อยเป็น
ภายในน่าจะค่อนหลังของปีนี้ชัวร์ชัวร์เลย
อ่าฮะ เต็มอัลบั้ม
ให้หน้าฝนไปก่อนตอนนี้ก็กำลังทำกันอยู่ผมว่า
นี่
ประณีตมากเพราะว่าแต่ละเพลงนี้เรา
อืม ใช่ใช่ยอมรับ
ต้องมั่นใจจริงๆว่ามันต้องเพราะจริงอะไรจริงไม่งั้นเราก็จะไม่ปล่อยออกมา
ยอมรับ ใช่ค่ะ
เหมือนแบบการกลั่นน้ำแร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะคะ
ถ้าไม่บริสุทธิ์จริงเราก็จะไม่ปล่อย
เอ้
เออ
ยอันนี้อย่างนี้แหละอย่างนี้เลยนะ นะเอาขอแบบว่าติดตามผลงานยังไงดาวน์โหลดเพลงนี้ยังไงบ้างคะแค่อยากจะขอค่ะค่ะ
ได้ค่ะก็กดดอกจันสี่เก้าสองห้าหกเจ็ดนะคะแล้วก็โทรออกแล้วก็เลือกระหว่างสองศูนย์เก้าหรือสองหนึ่งศูนย์
ค่ะ
แล้วก็โหลดได้ที่ iTunes ก็ได้ค่ะได้เต็มเพลงเลยจะได้
iTunes
support ศิลปินไทยตาดำๆ
อืม <laughs> ไม่เลยไม่เลย
กันด้วยอย่างถูกกฎหมายด้วยค่ะเรื่องของเรื่อง
เนาะใช
ใช่
่
แล้วมีอะไรก็ติดติดตาม Facebook พี่จีนได้นะคะหรือว่าของ Small Room ก็ได้ค่ะของพี่จีนก็เป็นจีนกษิดิศ
ใช่นะคะ
G E N E K A S I D I T ค่ะแล้วก็เหมือนกันกับ
ค่ะ
Instagram
โอ้
ดูแลเองหมดเลยไม่ต้องกลัวตอบทุกคำถาม
ดูแลเองหมดเลยตอบเองพูดเองคุยเองหมดเลยนะคะ
ใช่ใช
อ่ืมสุดยอดเลยค่ะ อ่ะยังไงก็ขอบคุณด้วยนะคะแหมพูดคุยแบบ เฮฮาปาร์ตี้มากเลยจนหรือว่าอุ๊ย
มากขอบคุณมากค่ะแพม
อืม ค่ะถึงจะสิบนาทีก็ยังแบบสุดยอดเลยนะ
ขอบคุณ จีเอ็น เจ เอ็น Radio Channel ด้วยนะคะที่ที่ให้พี่จีนได้มาคุยวันนี้แล้วก็
ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้แล้วก็ บอกบอกต่อๆไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดเปิดดังๆแล้วก็เต้นรำด้วยกันนะคะอย่างมีความสุขโอเค
อืม อืม กับบรรยากาศแบบนี้นะคะบางคนนี่เศร้าเหงาอยู่เปิดเพลงนี้จะได้รู้สึกว่าเออไม่เหงาไม่ ไม่ว้าเหวต่อไปแล้วนี่นะคะแหม
ใช่ค่ะ อย่าลืมว่าเรามีเพื่อนอยู่เยอะค่ะอย่าลืม
ใช่ใช่แล้วค่ะ
เลิกเหงากันเถอะค่ะ
เออเลิกเหงานะคะเข้าไปพูดคุยกับพี่จีนกษิดิศก็ได้นะคะคุณผู้ฟังคะใครเหงาเข้าไปคุยได้เลยเพราะพี่จีนเขาบอกแล้วนะว่าตอบเองเออเองด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ใช่
<laughs> นะ
ที่รับปรึกษาปัญหาหัวใจด้วยนะคะพี่ถามพี่ต้องถามจ่ริง
นี เอาไงล่ะเดี๋ยวเราไปปรึกษาคนแรกเลยนะคะเนี่ย <laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะพี่จีนค่ะ
โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวคุยกันอีกนะคะ
ค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะกับพี่จีนกษิดิศนั่นเองค่ะ นะกับ New single ใหม่ล่าสุดพูดคุยไปถึงสิบนาทีกันเลยทีเดียวค่ะกับพี่จีนกษิดิศแค่อยากจะขอนั่นเอง เป็นกำลังใจให้กับพี่จีนกษิดิศด้วยนะคะฝากเพลงมาเพราะของ พี่จีนมาได้เลยนะคะแค่อยากจะขอขอเข้ามาได้เรื่อยๆทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะพิมพ์ศูนย์หกเว้นวรรคตามด้วยข้อความนะคะส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ สี่สองสอง หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ